ครับสวัสดีครับโกเชนปลาจุ่มร้านมีดพร้านาป้อนะครับ มีหลายไซส์เลยครับ ใหญ่นี่กี่นิ้วไม่แน่ใจนะครับแต่390 บาท เล็กลงมาก็290 240 240พร้อมด้าม นะ ว่าจะวันนี้ครับ เต้าเตียน นี่แถวล่าง160มีดพร้านาป้อ อ๋อมีสมมีดนี่ด้วย ก็จะมีจอบ 570อ๋อจอบอันนี้เป็นตาจระเข้ นี้เชียวปาล์ม690อันนี้ลูกขวาน ใหญ่ นี่ลูกขวาน ที่ แตงปาล์ม มีด้ามไหมครับด้ามมีปลา เบรด นี่คือเบรด นี่คือด้านเจียง ด้ามขวาน มาตรฐาน อ๋อเนี่ยตีเองเลย อ๋อไอ้นี่แบบตีเองนะตาจอบตั้งนี่
ค่ะตีเองค่ะ
อ๋อนี่ตีเองแต่ว่าไม่มันไม่ผอมด้ามเลย
เนี่ยติดรองดาเนี่ยติดใส่ดามเดียวกันมันมี
ต้อง อ๋อตีเองไม่เอาตีเอง
ถ้าในตีเองมันนักแต่ว่า
นักเลย
นั่นมันได้เลย
นั่นเลยก็ตีเองกัน
นี่คือตีเองแบบนี้แบบนี้นะ
จับว่ามึง
ค่ะ
รับประกันเลยตีเอง
มันกลมแต่ว่า ถ้าได้ทุกได้
กลม ตากร้อยเลยมันกลมกลม นอนแบบตีเอง ร้านมีดปลานามีดปลานาปอไปเลยตีเอง นั่นแหละตากเลย
จานนี้นะ เด็กเลยนะ ต้องประหยัดเกาเลย ต้องไปต่อยหมายลีนเกาเลย
ไอ้นี่กูไม่รู้เย็น
ผมว่า
คมว่าเลย
ผมว่าจะผมว่า
เอานะครับก็ ปิดคลิปด้วย นกกรงหัวจุก สองตัว ขอบคุณที่รับชมมีดพร้านาป้อ เมืองตรัง